ฮอตเจนนี่เทียนโพสุวรรณที่ค่ายโพลีพลัสจับคู่ให้ประกบพระเอกหล่อขั้นเทพโดมปกรณ์ลำในละครเรื่องเสน่หาสัญญาแค้นงานกำกับของพี่โอกฤษดาผู้กำกับคนเก่งจากละครระบำดวงดาวที่มีโจทย์ให้โดมเจนนี่โรแมนติกเชื่อเฉือนแสดงพลังอารมณ์และ acting ใส่กันไม่ยั้งแต่วันนี้เราจะพาไปแซบกับฉากเด็ดของพระรองหน้าหยกกันต์ กันตถาวรที่เรื่องนี้ได้โชว์ลีลาคาสโนวาเต็มเหนียวตาม character รูปหล่อพ่อรวย perfect เลือกได้โดยมีมวยคู่เอกเป็นสองสาวต่างไซส์ที่เจอกันเมื่อไหร่คนกลางเป็นได้ไมเกรนขึ้น โดยมีสวยแสบคู่ปรับอย่างสาวลิเดียสลันลัตเป็นโปรโมเตอร์จัดให้วีวีกุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์และเคที่นาตาลีเดวิสได้มาชิงใจกรรมการสุดหล่อเพื่อเป็นการแก้แค้นที่ตลอดทั้งเรื่องหนุ่มกันมักจะแกล้งสาวลูกป้าอย่างลิเดียอยู่เรื่อยศึกครั้งนี้มีหลอนค่ะ
เขานัดสองสาวผมไปเจอกัน ให้แบบว่าหนีเสือป่าจระเข้แล้วก็ตายละมาพร้อมกันเนี่ยรถไฟชนกันดังโครม
ใช่แล้วค่ะก็จริงๆแล้วเนี่ยคือทาง
อืม
character เขาเนี่ยจะให้เราไปกินข้าวกับเขาแต่เราก็มีแผนซ้อนก็คือจะนัดเนี่ยทั้งสองสองสาวเข้าเข้ามาเจอกัน
อ่า ครับ
ก็เลยเกิดเรื่องเลยค่ะปะทะกัน
พอไอ้ตรงนี้มาปั๊บพอวิ่งมาปั๊บพอหลังจากเบรกวิ่ง
อ่าเบรกอะผมเบรก
แกมาที่นี่ได้ไง
ปั๊บ เออใช่ยังอย่างฝรั่งดองแกมาที่นี่ได้ยังไงใช่
ออป้าชวนวีวีแล้วทำไมชวนนางฝรั่งดองนี่มาด้วยคะ
เออ
วีวีไม่ยอมเลยนะ
อืม
ออป้า
อันนี้ด่านหน้าด้านใช่
นักกี้อ่ะเขาชวนเขามาคนเดียว
เออไม่ได้ชวนแกใช่เออแกนั่นกิมจิ
โอ้ยไม่ยอมก็ไม่ยอมจะไปไหนก็ไป
เออ เออ
ใครไม่ยอมมากลับบ้านไปแต่ถ้าจะอยู่ขออยู่อย่างสงบ
เข้าใจไหม เออ เดี๋ยวเดี๋ยว
ชีวิตจริงเราสองคนเนี่ยตกลงเราเป็นเกาเหลากันหรือเปล่าคะ
ไม่เป็นค่ะ
ไม่เป็นค่ะ ถ้าในเรื่องเออในเรื่องจริงไม่เป็นนะคะ แต่ในละครเนี่ยโอ้โหยิ่งกว่าเกาเหลาอีก
ค่ะ ดูเด่นเหมือนกันมากสุดๆหนูนี่แบบตบตีพี่นาตาลีแบบเสียงดังป้าบป้าบเลยอะแน่นมาก
เจ็บตลอดเลยอ่ะดูดิ ผู้หญิงตัวใหญ่ๆชอบทำผู้หญิงตัวเล็ก
มันเป็นตำบทอะค่ะพี่นาตาลี
ๆค่ะ ได้ค่ะ
ได้ไปตามเลยพี่นาตาลีก็โดน
เดี๋ยวขออ่านบทตอนต่อไปก่อนนะคะ
คือบทบทตอนนี้คือแบบเหมือนเราจะตัวเล็กแต่ว่าเราก็แบบสู้เขาไหวอะไรด้วยอาจจะแบบด้วยจังหวะด้วยอะไรอย่างเงี้ยใช่แต่ว่าพี่นาตาลีก็แซ่บเพราะว่าตัวใหญ่แบบว่าสวยเป็นฝรั่งกับกับเกาหลีตีกันแล้วก็เป็น้พันแคระเราก็เป็นสายแคระ
ค่ะ เราต้องสู้ เราต้องสู
มานี่พูด ใช่ก่อนอะไรซึ่งตรงประมาณอย่างนี้นะอะไรเงี้ยเออใช่ใช่
ขนาดขอเนี่ย
อะไรนะ ไอ้ไอ้เดี๋ยวผมว่าผมเคยแบบมันนั่งดีไหมแต่ว่าไอ้นะไอ้ทางฝั่งนี้ก็แบบ นี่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 นะแต่ว่าแต่ว่าเออ อะไรนะ เออเนี่ยคือคือคือพอ slow ปั๊บมันก็อยู่ในท่าอะไรในลักษณะนี้นะปั๊บแล้วพี่โอจะบอกว่า
สู้กันเบา
นั่นน่ะน่าเลียนะอ่าฮะเออ
ต้องเล่นตามพี่โอบอกเพราะพี่โอจะทำให้เราดูอะไรอย่างเงี้ย
ว่าเอาประมาณไหนอะไรเงี้ยแต่ว่าความแบบความมุกความฮาหรือแบบสีหน้าค่ะมันก็มาตามอารมณ์นะตาม feel
ป๋าครับ ป๋าครับแย่แล้วครับป๋า อะไรเนี่ยอะไรของแก ยืนหอบเป็นหมาหอบเลยเนี่ย เออแย่คือ
โอป้า
ครับป๋าโดนไปตัววันแล้วครับ
นักกินตินะ นักฝรั่งดองจ๋า
โอ้ย โอ้โห ใจเย็นก่อนใจเย็นก่อน
โอป้าโอป้าชวนวิวีมาคนเดียวแล้วทำไมนักฝรั่งดองมาด้วยฮะวิวีไม่ยอมแต่ก็โอป้า
นักเกียร์เขาชวนฉันมาคนเดียวแกมาได้ยังไงกิมจิเน่า
เฮ้ย อะไรวะ
นี่ นักกี้คะตกลงเนี่ยเรื่องมันเป็นยังไงคะมันไม่เคลียร์นะคะเคที่ไม่ชอบนะคะ
โอป้า วิวีก็ไม่ยอมเหรอคะ
เคที่ก็ไม่ยอมค่ะ
วิวีก็ไม่ยอมค่ะ
แต่เคที่ไม่ยอมมากกว่าค่ะ
โอ๊ย ไม่ยอมก็ไม่ยอมใครจะไปไหนก็ไป แต่ถ้าจะอยู่เนี่ยขอให้อยู่แบบ in peace อะสงบ เข้าใจปะ
เข้าใจ
ดี โอ้ย
อะไรจะรักกันมา ช็อตมากอะ
มีเสิร์ชหน้าพี่กันนะ เทปก่อนแล้วมีเสิร์ชหน้าพี่กัน
ไม่ใช่นี่สีลิปสติก
อะไรนะคะท่านรองฉันไม่ได้ยินเลยค่ะท่านรองค่ะ นี่ตกลงเรื่องมันเป็นยังไงคะนักกี้ เคลียร์มาอย่างนี้นะคะ
อ๋อคือจริงๆแล้วคนที่สมบัติเราเนี่ยคือเขาเขาหาว่าเราแต่งตัวป้าอะไรอย่างเงี้ยว่า
ป้า
ใช่แต่งตัวเชยเป็นป้าแล้วก็เลยอ๋อว่าฉันป้าเหรอเราก็เลยจัดโชว์เต็มที่เลยค่ะก็ยังไม่ได้เตรียมอะไรเลยค่ะเดี๋ยวมาบล็อกเอาหน้างานเลยค่ะ
เขาเต้นได้อยู่แล้วสบายมากเรื่องการเต้นเนี่ย
อย่ากดดันเจ้
มืออาชีพแล้วครับไม่ห่วงเลยไม่ห่วงเลยรอดูอย่างเดียว
และก่อน มองนิดมองหา ใช่ก็แล้วถอดค่อยๆถอดค่อยๆถอด ใช่ จับตรงนั้นไม่ต้องก้มตัวลุกขึ้น
เปรี้ยวเข็ดฟันกันแล้วตอนนี้พักสักครู่ช่วงหน้าไปเติมน้ำตาลผ่านดวงตากัน